ครับสวัสดีครับ ขอสักนิดนะวันนี้ หลังจากที่ได้ดูนายกพูดนู่นพูดนี่พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะสิ่งที่มันพูดออกมานะครับผมนะขออนุญาตนะ พูดออกมานะครับผมนะ สิ่งที่มึงพูดออกมาแต่ละอย่างนี่นะคือมึงไม่ใช่ประชาชนนะประชาชนที่เขารับกรรมนะครับผมนะว่าจะต้องเจออะไรในอนาคตข้างหน้าอะไรของมึงเนี่ยนะผลพวงมาจากพวกมึงนะครับผมนะผลพวงมันมาจากพวกมึงนะ คนต้องเสียชีวิตนะครับตอนนี้ก็เป็นดังไปเลยคือทั่วโลกคือการเสียชีวิตข้างทางนะครับผมนะมึงเอาเวลาตรงนี้นะมาใส่ใจประชาชนไม่ต้องมาพูดอะไรนะไม่ต้องมาพูดอะไรแล้วเพราะพูดไปเนี่ยนะเขาก็ไม่อยากจะฟังนะครับผมนะ เพราะมันไม่น่าเชื่อถืออะไรแล้วคุณประยุทธ์นะครับผมนะ มันไม่น่าเชื่อถืออะไรแล้วนะครับผมและการที่จะต้องเปิดประเทศมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียแล้วคุณต้องเปิดนะครับ การเปิดประเทศเนี่ยมันต้องเปิดตั้งนานแล้วแต่คุณมันไม่ฟังนะครับผมนะคุณมันรั้นนะครับผมนะคุณก็จะเปิดมาเปิดตอนที่เป็นวิกฤตนะครับผมเพื่ออะไร นะครับผมและตอนนี้เป็นไงครับผม ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะพวกดาราหรืออะไรเนี่ยเขาจะออกมานี่กันเลย ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ถูกต้องแล้วนะครับผมนะ ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์ออกเสียงนะครับนะสนธิยา <laughs> เป็นไง นะครับขอเอาดาลึงดาราพาไปแจ้งนู่นแจ้งนี่เป็นไงเฮียโดนเท ไอสัตว์โดนเท เป็นไงครับโดนเทก็คือว่าไม่ถึงเป็นทำงานตอนในทำงานในข้าราชการก็จริงแต่ไม่ได้อยู่ในพรรคใครพูดศิระพูดนะ ศิระ รวมถึงอีศิระวันนี้จะพูดนะศิระแล้วก็อีสแลนนะครับผมนะนางปารินานะครับผมนะ ในเกี่ยวกับที่ออกมาพูดถึงดารานะครับการไม่รับผิดชอบมึงรับผิดชอบอะไรให้กับประชาชนหรือเปล่านะครับผมมึงเป็นถึงสสนะครับผมหายหัวไอ้เหี้ยที่เรื่องที่ไม่สมควรที่จะออกมาพูดไอ้สัตว์ออกจริงๆไอ้เหี้ย ออกจริงๆเสือกจริงๆสารแหน่ แต่เรื่องนี้มึงควักเงินของมึงสักบาทมาเนี่ยคนเนี่ยเขาเป็นโควิดมึงเอาเวลาของมึงน้ำลายของมึงเนี่ยน้ำลายเน่าๆเนี่ยนะ มาช่วยเขาสิ ฮะมาช่วยเขาสิไม่ใช่มาแหกปากเห่าเหมือนหมา นะครับมาเห่าเหมือนหมาใส่ประชาชนมาพูดเขาไม่มีความรับผิดชอบพวกมึงไม่มีความรับผิดชอบประเทศไทยถึงต้องเป็นแบบนี้ และประชาชนถึงต้องเจอวิกฤตแบบนี้นะครับผม นะฮะเราไม่มีวัคซีนดีๆเพราะอะไรเพราะว่าเราขึ้นตรงกับอะไร ตอนนี้ก็ไม่ออกได้ว่าจะไปอะไรมึงจะซื้อขายไปขายวัคซีนกับเจ้าเสิงเจ้าสัว นะครับไอ้ตรงนี้ผมพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่าข้อมูลมันยังไม่แน่ชัดจริงหรือเปล่านะครับแต่ที่จริงๆก็คือสัตว์สองตัวรวมถึงไอ้สนธิยา นะครับผมเอาโหนกระแสแถไปเรื่อยตอนนี้ดังไปเลยเป็นกระแสแถ นะครับผม คุณเราอย่าบอกแล้วนะมาตราอะไรนะมาตราความถูกต้องนะครับพวกมึงยังไม่มีเลยนะครับผม นะครับ และการที่คุณณวัฒน์เขาออกมา X X โอ้โห X เหมือนนะ exercise ขนาดนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาถึงที่สุดแล้วนะครับผมนะเขาถึงที่สุดแล้วเขาอาจจะรู้ทุกอย่างนะครับการเมืองนะครับแต่ตอนนี้เขามาเจอในตัวเขาเองเนี่ยวิกฤตของเขาก็เหมือน คนมันจนน่ะจนตอกแล้วอ่ะก็คือว่ากูขอเปิดกูไม่ยอมอะไรแล้ว นะครับผมเห็นไหมเขาไม่ยอมอะไรแล้วแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าใครเฮี้ยบ้างในรัฐบาลนะครับผมนะฮะ นะครับอย่ามาเล่นกับกูอย่ามาเล่นกับกูแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปเห็นไหม นะครับ รวมถึงมึงถึงหมอด้วยนะครับผมนะผมไม่อยากจะพูดถึงว่าใครเป็นฝั่งนู้นฝั่งนี้ครับแต่ผมพูดในฐานะประชาชนว่าไม่ว่าจะเป็นนายกนะครับไม่ว่าจะเป็นสสนะครับ คุณไม่เคยควักเงินส่วนตัวคุณสักบาทมาช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยโควิดแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือพวกมึงไม่มีเลยนะครับผมไม่มีนะครับมีแต่น้ำลายบูดๆนะครับผมน้ำลายบูดๆมาออกมาพูดนะครับว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอถ้าเกิดเราเปิดประเทศเราอาจจะต้องมีโควิดกันอีกควายตอนนี้มันยิ่งกว่าโควิดอีกมึงไม่ต้องว่ามึงไม่ต้องกลัวว่ามึงจะต้องเจอโควิดแล้วนะ มึงเปิดเถอะนะครับผมนะเพราะค่าเท่ากันนะประยุทธ์นะค่าเท่ากัน มันจะเป็นทางรอดให้กับประชาชนได้ถ้ามึงต้องเปิดประเทศนะครับเพื่อเปิดเศรษฐกิจนะครับผม กูไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมึงไม่เปิดตั้งนานเศรษฐกิจกูไม่เข้าใจหรอกนะครับผมกูมาเข้าใจตรงนี้แล้วว่า มึงเปิดก็เพราะมึงไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วไงนะครับผมนะครับมันไม่มีอะไรที่จะต้องไปเอาแล้วเงินทองมันเกลี้ยงนะครับผมนะ และการที่ว่า ผมจะอยากจะพูดตรงนี้นะ เบิ่งบัตรประชาเรื่องประชารัฐสตรีนี่อะไรของมึงเนี่ยนะจริงๆแล้วมึงไม่ต้องไปทำอะไรที่มันกระจายไปหลายอย่างหรอกเพราะว่าอะไรเพราะมึงจะได้แดกกันหลายๆกองจริงๆแล้วมึงไม่ต้องทำยากเลยคนไทย77ล้านคน มีแค่มึงแจกเนี่ยมึงแจกเงินแจกไปเลยคนนั้นคนนั้นคนแจกไปเลย มึงจึงต้องให้ประชาชนเนี่ยไปดิ้นรนเองเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหที่สุดของประเทศไทยแล้วก็คือนายกอย่างมึงนะครับผมนะครับเดี๋ยวยังจะมีหน้าออกมาพูดให้ประชาชนคนไทยต้องลอง ในวันข้างหน้านี่ขอให้อดทนนู่น เขาอดจนเขาอดเขาตายกันทุกวันแล้วมึงแหกตาเห็นไหมมึงต้องเอาประเด็นนี้มาพูด นะ เขาไม่ได้ทนแล้วเขาตาย ตายเพราะอะไรตายเพราะความเหี้ยๆของพวกมึงนะครับผมนะศิระปรินาออกมาพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นควักเงินสักบาทไหมครับบาทหนึ่งมันก็ไม่เห็นไอ้นายสัตว์ ไม่เห็นแต่ยังมีน้ำหน้าออกมาพูดเตือนคนนั้นคนนี้นะครับหน้าที่สสอย่างมึงที่อยู่ในรัฐบาลกินเงินประชาชนมึงยังไม่มีเลยนะครับผมงั้นมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องมาว่าประชาชนมึงไม่มีสิทธิ์นะครับผมนะ ไม่มีสิทธิ์ นะครับ ตอนนี้เป็นไงครับฟ้องมากูฟ้องกลับนี่แหละครับผมคือผลพวงของกรรมของพวกมึงเนี่ยแหละนะครับผมคนเนี่ยต้องล้มตายไปทุกวันทุกวัน แล้วก็ทุกวันนี้พวกมึงนี่ไม่ได้อยู่ในความสรรเสริญนะไอสัตว์เขาสาปแช่งพวกมึงกันทุกคนแหละคนไทยทั้งประเทศนะการที่มึงออกมาพูดนู่นพูดนี่หรือว่าจะมาปกป้องเหี้ยอะไรเนี่ยนะมึงอยู่เฉยๆมึงอยู่เฉยๆนะครับผมนะอย่าทุเรศเพราะว่าการกระทำของพวกมึงเนี่ยมันดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะครับผมนะอายเขาอายเขานะครับผมนะขอนิดนึงขอนิดนึงจะแชร์ไปแชร์ไป <laughs> นะครับผม ดังนั้นนะครับผมนะการที่สนธิยาอะไรเป็นไงครับผมนะมึงก็จะต้องกลายเป็นหมาหัวเน่าเหี้ยนะครับผมแม้เอาพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นพูดนั่นพูดอะไรเขานู่นไปเถียงนู่นเถียงนี่แชร์นี่ดังไปเลยทีนี้นะครับผม อย่างนั้นเนี่ยจะเล่นอะไรกับใครหรือว่าจะพูดอะไรเนี่ยนะครับผมนะ ก็ คิดนิดนึงนะครับผมนะอย่าเสือกจะออกมาสั่งสอนประชาชนนะครับผมนะอย่าเสือกออกมาเตือนประชาชนและอย่าเสือกมาเป็น เจ้าเหมือนอะไรเจ้านายของประชาชนไม่ใช่ พวกมึงคือขี้ข้าประชาชนนะครับผมนะมึงจำเอาไว้ว่าพวกมึงคือขี้ข้าประชาชนไอ้นะครับผมพวกมึงกินเงินเดือนภาษีกูของพวกกูนะครับผมแต่พวกมึงทำร้ายพวกประชาชนคนของคนไทยนะครับผมนะ คนไทยทั้งประเทศต้องมาล้มหายตายจากไปเพราะว่าการกระทำของพวกมึงนะครับผมขี้โกงนะครับไอ้ขี้โกงไอ้สัตว์นะครับผมนะ แม่จริงๆออกมาพูดมึงอย่ามาพูดดีกว่านะครับผมนะไม่ว่าอะไรต่างๆนั้นอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนะครับผมอย่าพูด นะครับอย่าเสือกอย่าออกมาวิจารณ์ประชาชนหรือออกมาวิจารณ์คนที่จะออกความเห็น อย่านะอยู่เฉยๆนะครับผมนะพวกมึงไปจัดการตัวของพวกมึงก่อนเถอะมึงยังดีไม่ได้เลยมึงจะให้ใครก็ดีได้ไอ้ขี้ข้าประชาชนมึงจำไว้มึงคือไอ้ขี้ข้าประชาชน สวัสดีครับ